สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Night Crows ทุกท่านวันนี้ผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel จะมาแนะนำ patch ใหม่ที่อัปเดตกันในวันที่ สอง มีนานะครับผม ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆมีเกี่ยวกับเรื่องตังค์เรื่องทองเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะ เอาล่ะก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่เติมเกมออนไลน์หรือเกม Night Crows นะครับผมแนะนำเลยร้าน Maru Shop นะครับผมมีแพ็คลดราคาต่างๆเยอะแยะมากมายเติมถูกเติมไวไม่มี refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับผม หรือ ไลน์ แอด Maru Shop No หนึ่งนะ จดทะเบียนบริษัททุนจดทะเบียนมากกว่า หนึ่งล้านบาทนะครับ รับประกันความปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนต้องร้าน Maru Shop เลยนะครับ เอาล่ะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า ตอนนี้นะครับเกม Night Crows ของเรามีการอัปเดตใหม่มา ก็คือวันที่ สอง เมษายนนี้ ได้มีการอัปเดตมาก็คืออัปเดตใหม่ เอาล่ะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเกม Night Crows มีการอัปเดตใหม่ทุกวันอังคารนะครับผม วันนี้วันที่ สอง เมษายนเป็นการหมดของกิจกรรมของตัวซากไปเนาะ ซากที่ได้ อี พี คูณสอง แต่แทนที่มาด้วยกิจกรรมทองคูณสองของโมริออนนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ dungeon ครับผม dungeon แดนแห่งความรุ่งเรืองเป็นอีเวนต์นะครับ ก็คือตังตัวเนี้ยจะคูณสองครับผมนะ คือ drop ทองเยอะขึ้น สอง เท่าเลยนะครับ ส่วนอัตรา drop ของโมริออนและก็เหรียญใต้ความรุ่งเรืองนั้น เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ปรับนะ ปรับมาแค่เกี่ยวกับทองเท่านั้นนะครับสำหรับดันนี้นะ คือดองเยอะทองเยอะขึ้นแน่นอน ผมไปตีมาแล้วเมื่อกี้ผมได้ตัวละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ โดยที่ตัวผมเองนั้นยังไม่ได้เติมแพ็ครายเดือนนั้นใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันถัดไปครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับอัปเดตนี้ อย่างแรกเลยครับ ล็อกอินเจ็ดวันตัวใหม่ครับผม นี่เช็คชื่อ เจ็ด วันแห่ง Night Crows อันใหม่นะครับ อันแรกจะเป็นถุงทองครับผม สอง เป็นยา อี เอ็กซ์ พี นะ แล้วก็กล่องทอง แล้วก็ยาเขียวครับผม ตังสามแสน ยา อี เอ็กซ์ พี แล้วอันสุดท้ายจะเป็นม้วนรีออฟนะครับผม นี่รีออฟได้สองออฟก็ถือว่าแจกไม่ได้เยอะมากนะครับ แจกก็ดีกว่าไม่มีอะไรแจกละกัน ถ้าใช้คำชื่ออย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ ถัดไปครับ เป็นเช็คชื่อ เจ็ด วันชั้นสูง เช็คชื่อ เจ็ด วันชั้นสูง ของค่อนข้างคุ้มเลยนะ แต่อันนี้ไม่สามารถใช้เพชรได้นะ อันนี้จะต้องเติมตังค์เท่านั้น ซึ่งไอใบตัวนี้จะอยู่ในร้านค้าครับผม ร้านค้าตัวนี้นะครับ นี่ แพ็คเช็คชื่ออีการัติการชั้นสูงนะครับ คืนเพื่อนซื้อจะได้กาชาแล้วก็แถมใบตัวนี้มาให้นะครับ เช็คชื่อ เจ็ด วันชั้นสูง โดยราคาจะอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าบาท ถ้าไปเติมร้านนะครับผม หรือถ้าไม่เติมร้านก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ ในส่วนถัดไปเป็นกิจกรรมใหม่ครับผม กิจกรรมการฝึกอุปกรณ์นั่นเองนะครับ การฝึกอุปกรณ์ตัวนี้ของค่อนข้างคุ้มแต่ผมยังมองว่าค่อยทำวันสุดท้ายดีกว่านะ อันแรกที่ทำง่ายๆเลยก็จะมีแยกส่วนอุปกรณ์ครับผมนะ แล้วก็เสริมพลังอุปกรณ์ไม่ยากครับผม เพราะเราได้เสริมกันอยู่แล้วแหละ สำหรับ patch นี้มันแจก ตัวเสริมพลังเยอะมากๆนะครับ patch นี้ แต่ปัญหาคือมันติดตรงที่ประดิษฐ์อุปกรณ์ครับเพื่อนๆ การประดิษฐ์อุปกรณ์นั้น จะต้องประดิษฐ์อุปกรณ์กิจกรรม ที่เขามาเข้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ก่อน กิจกรรมประดิษฐ์อุปกรณ์ก็ลำบากแต่ผมบอกเลยไม่ยาก มันมีกิจกรรมให้สร้างของอยู่ตอนนี้เป็น codex ใหม่ด้วยนะ อ่ะต่อไปเป็นสนับสนุนการสร้างครับผมนะ กิจกรรมสนับสนุนการสร้างผมบอกเลยว่าของคุ้มมากๆทำง่ายด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นกาชาแจกเป็นแบบนี้ผมชอบกว่ากาชาด้วยซ้ำนะ ก็คือจะมีถุงทองเจ็ดถุงนะครับ แล้วก็กล่อง แร่พวกเนี้ย สามกล่องเลยนะ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าเยอะนะครับ ตีมอนนิวตีเต้ หกพัน ตัว dungeon ในดัน หกพัน ตัวครับ แล้วก็ dungeon พิเศษ หกพัน ตัวก็คือทำน้ำแข็งนะครับผม อันนี้นะ ได้ ห่อเหรียญกิว ห้าห่อ และพอทำเสร็จได้แต่ช่างเอาไป craft artifact กันด้วย ผมบอกเลยว่าแจกรอบนี้แจกหนักมากนะครับ ต่อไป สนับสนุนม้วนเสริมพลัง อันนี้ง่ายครับ สร้าง item สร้างอะไรก็ได้ครับ สร้างยาสร้าง ที่เสริมเวทก็ได้ครับ ฆ่ามอนสมรภูมิ สี่พัน ตัวไม่ยากครับ จับตีเข้าไป ซื้อยา ห้าพัน ขวดง่ายมาก เห็นไหม เนี่ยเราได้ละ ใบตีบวก อุปกรณ์นะครับผมเป็นชุดเกราะอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมให้ทำชุดเกราะยัดใส่ codex นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่านี่ได้อีกสิบกล่องนะครับ เอาล่ะครับ ต่อในส่วนถัดไปจะเป็นไฮไลท์ของ patch นี้เลย ซึ่งยิ่งใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือ codex ส่วนใหม่ครับผม เป็น codex กิจกรรม ซึ่ง codex ตัวเนี้ย คุ้มมาก คุ้มค่าในการทำแบบจัดๆเลยเพื่อนๆ ยังใครๆทุกคนก็ต้องทำให้ครบทุกอันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ อันแรกก็คือ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับครับผมนะ ก็เพื่อนๆแค่ craft ไอ้พวกเนี้ยขึ้นมานะครับ ไม่ต้องบวก แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งทำง่ายมาก แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองนะครับ บวกสองบวกสาม แล้วก็หมวกทุกแบบเลยก็คือไม่บวกกับถึงบวกห้านะครับผม นะ ส่วนวิธีการบวกมันไม่ยากครับ เพราะว่ามันเป็นของธรรมดาบวกห้ามันการันตี save อยู่แล้วเนาะ แต่มันจะเปลืองใบตีบวกนั่นเองนะครับ คือทุกคนสามารถทำได้หมดเลย ในส่วนของ codex นี้ อ่ะ แล้วของ craft มันหาจากไหนล่ะ ไอ้จอกศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญใช่ไหมครับ จอกศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญ ทางเกมได้บอกแล้วว่า drop จาก monster สามสิบหก นะครับผมเป็นต้นไป แล้วก็ในสมรภูมิ สี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ ก็คือคุณตีมอนอะไรก็ได้ ขอแค่เวลมากกว่า สามสิบหก นั่นเองนะครับ เอาละหลังจากนี้ทุกคนมาปล่อยบอทกันด้วยนะครับ สามสิบหก เป็นต้นไปนะ คือแจมแจมไปเลยก็ได้หรือไม่แจมก็ได้นะครับ เนี่ยแหละถึงเวลาเศษโลหะราคาขึ้นแล้วล่ะ แต่จริงๆก็มันแอบ craft ยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง มันจะต้องเป็นสายวินัยเท่านั้นที่จะ craft หมวกได้นะครับ สายพุ่งทะยานเท่านั้นครับ ถึงจะ craft เสื้อได้ ปราดเปรื่องเท่านั้นครับ ถึงจะ craft กางเกงได้นะครับ รุ่งเรืองเท่านั้นครับ ถึงจะ craft รองเท้าได้ แล้วจะต้องใช้ระดับความคล่องแคล่วเท่านั้น ซึ่งคุณจะต้องจ้างคนอื่น craft นั่นเอง ซึ่ง codex นี้อาจจะทำยากตรงที่มันต้องจ้างคนอื่น craft นะครับ แล้วมันจะติดนี่ด้วยครับ craft ได้สิบครั้งต่อวันนะครับ ซึ่ง craft ได้สิบครั้งต่อวัน คุณจะ craft ให้เพื่อนได้แค่สิบครั้งต่อวันเท่านั้น ซึ่งตัวคุณเองก็ต้อง craft ของตัวเองใช่ไหม แล้วคุณจะไป อ่า ไป craft ให้คนอื่น มันก็คงจะไม่พอสำหรับ codex ของตนเองนะครับ ตอนนี้ใครที่เปิดสายเอาไว้แล้วไม่รู้จะ craft ของตัวเองทำ codex ทำไม คุณสามารถหาเพชรจากช่องทางนี้ได้นะครับผม รับรองคุ้มๆเลยแหละนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกอันนึงที่ไม่ได้เขียนไว้ในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นั่นก็คือกิจกรรมมอนใน Battlefield นะครับผม drop เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะว่าทางเว็บบอกไว้อย่างนี้นะ ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบหกเลย คือคุณตีในมอนใน Battlefield มันจะได้ทองเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ Season Pass อันใหม่มาแล้วนะครับผม pass ใหม่คือ pass Artifact ครับผม pass Artifact นี้ของค่อนข้างคุ้มเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ที่อะไรนะหินรี Artifact ด้วย แล้วก็ที่ออฟ Artifact ได้สิวได้อะไร ได้ราคาแค่พันสองผมบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะสิวทองอันเนี้ยมันราคา สี่ถึงห้าร้อย ในเซิร์ฟผมนะครับ ซึ่งมันแพงมากๆเลยนะ นี่ผมให้ดู อ่ะ นี่ครับ สิวแกะสลักเซิร์ฟผมแพงมาก อันละสี่ร้อย เพื่อจ่ายแค่พันสองได้ของเยอะมาก แต่ถ้าบางเซิร์ฟ สิวแกะสลักในนี้ถูก คุณก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับสำหรับ pass ตัวนี้นะครับ แล้วมันปรับมาใหม่อีกนั่นก็คือ auto quest แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูปุ๊บ นี่เพื่อนๆกดอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ นี่ warp มาตรงบอมอนเลยครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนผมบอกเลยแต่ถ้ามาเป็นตี้อาจจะ warp มั่วหน่อยนะครับ เพราะมันก็จะไปหลายๆจุดเนาะ ไปจุดนี้จุดนู้นจุดนั้นบ้างนะครับผม แต่ปรับมาผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะสำหรับอันนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายครับผมสำหรับ patch นี้นั่นก็คือแพ็คใหม่ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับผม แพ็คใหม่ทั้งหมดที่ผมเห็นนะครับผมจะมีแพ็คอาเชิญรายวันครับผมนี่ แล้วก็มีแพ็คเพชรซึ่งเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆ ผมก็ยังมองว่าแพ็คเพชรตรงนี้คุ้มอยู่ดีนะครับสำหรับแปดร้อย สองพัน ยังไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เอาเป็นนี่ละกัน แปดร้อย ได้ครั้งหนึ่ง อันนี้คุ้มมากนะครับ นี่เพื่อนๆจะได้หิน สีฟ้า ยี่สิบ เม็ดเลย เพราะมันซื้อได้ นั่นก็คือ หนึ่ง ครั้งแต่ได้ สอง กล่องนะ สอง กล่องก็ ยี่สิบ เม็ด เห็นปะ คุ้มจัดๆ ผมบอกเลย อันนี้ควรซื้อนะครับ ควรซื้อทันทีเลย ผมซื้อไปก่อนเลยปั๊บ นี่ ซื้อไปก่อน แล้วก็จะมีอันใหม่ด้วยเป็นปากัสอะไรพวกนี้นะครับผม เพื่อนๆสามารถมาเช็คดูกันได้นะ แล้วก็จะมีอันนี้พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่าลืมมาจับมาตำแล้วก็อย่าลืมถ้าจะเติม สามารถทักไปที่ร้าน Maru Shop ได้เลยนะครับผม เอาล่ะผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel วันนี้ก็จะบอกสรุป patch ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นส่วนวิธีลงลึกเรื่องจอกเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าทำยังไงมีอะไรบ้างนะ ส่วนนี้ผม พี ดับเบิลยู เอฟ Channel ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ส่วนวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย แล้วถ้าใครมี seed เหลือๆจากการเติมเงิน สามารถส่งให้ผมได้โดยที่ลิงก์ผมจะติดไว้ได้ description นะครับผม ส่วนนี้ผมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย